สวัสดีครับ พบกับ Tiger AMIN TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้ Tiger จะมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวของ Huawei Nova นะครับ ตัวนี้เป็น emui เวอร์ชันเก่าอยู่เป็นเวอร์ชันเก้านะครับ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมนูต่างๆนะครับ ในคลิปนี้จะสอนเรื่องการแนะนำวิธีการใช้เมนูของ หน้าจอหลักและ wallpaper นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามาที่เมนูตรงนี้นะครับ หน้าจอหลักและ wallpaper นะครับ ในหน้าจอหลักและ wallpaper นี้มันจะมีพวก การตั้งค่าตัวของเวลาเรา พักหน้าจอนะครับ เวลาอ่า wallpaper ปกติที่อยู่บน ด้านหลังตรงนี้ครับ ตรงนี้ นะครับ ในส่วนตรงนี้แล้วก็ตัวของธีมนะครับธีมก็คือพวก ไอคอน สีของเมนูต่างๆนะครับ magazine ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนแบบมีรูปรวมๆไว้หลายๆรูปเพื่อทำการ อ่ารันไปเรื่อยๆบนบนการพักการพักหน้าจอนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วในตัวนี้มันมีการ เราสามารถเพิ่มแกลเลอรี่ได้นะครับ แล้วก็พวกอ่า นำเสนอเช่นนำเสนอด้วยหัวเว่ยหรือการถ่ายแบบไลกาพวกนี้มันน่าจะเป็นการอัปเดตในในระบบของหัวเว่ยเอง นะครับ เมื่อเราทำการปิดหน้าจอพักหน้าจอปุ๊บพวกนี้มันจะรันขึ้นมานะครับ ในส่วนของธีมเราสามารถเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็กด ยอมรับนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดธีมฟรีทั้งฟรีทั้งเสียตังค์มีหมดนะครับ ก็สวยๆฟรีก็มีเยอะนะครับ เสียตังค์ห้าสิบเก้าบาท แปดสิบเก้าบาท เป็นแบบแอนิเมชันก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ในสไตล์ของ เราเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เวลาดาวน์โหลดธีมเดี๋ยวสอนอีกทีนึง เราต้องลงทะเบียนผ่าน ลงทะเบียนอ่าหัวเว่ย ไอ ดี ก่อนนะครับ คล้ายๆกับพวกอ่า อ่าอะไรนะ Apple ไอ ดี หรือ อ่า Mi ไอ ดี นะครับ เสร็จแล้วมาที่ wallpaper ตัวนี้นะครับ wallpaper ตัวนี้เราสามารถ เลือกได้นะครับ เราใช้รูปที่เราเพิ่งถ่ายมาก็ได้แล้วแต่ที่เป็นแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ เมื่อเราจิ้มเข้าไปนะครับ มันจะมีการตั้งรูปแบบนะครับของไอคอนเป็น สี่ต่อหก หรือเป็น ห้าต่อห้า หรือเป็น ห้าต่อหก แล้วแต่เราความชอบของเรานะครับ ล็อกรูปแบบ การล็อกรูปแบบเป็นยังไง ติ๊กมาแล้วก็ยังงงอยู่นะครับ อ๋อ การล็อกรูปแบบก็คือการล็อกไม่ให้มันเปลี่ยนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีการเลื่อน พวกเนี้ยเราสามารถคลิกแล้วเลื่อน เห็นไหม มันจะถูกล็อก เห็นไหม มันจะขึ้นมารูปแบบหน้าจอถูกล็อก ไม่สามารถเลื่อนได้ อันนี้เหมาะสมกับการว่าถ้าเราเปิดตัวเนี้ยให้โทรศัพท์ให้ลูกเล่น ลูกมันย้ายหนุนย้ายนี่นะครับ มันทำให้เราหาไอคอนมันหายไปนะครับ จัดรูปแบบอัตโนมัติตามช่องว่างนะครับ อันนี้ก็คือว่าเมื่อเราติ๊กไปแล้วเนี่ย ในการดาวน์โหลดใหม่หรือลบแอปพลิเคชันออกเนี่ย มันทำการรวมหน้าจอมาให้เลยแบบ auto โดยการที่เราไม่ต้องจัดเองนะครับ Hide Board Hide Board คืออะไร ปัดไปทาง ปัดไปทางขวาบนหน้าจอเพื่อดูข่าวสาร น่าจะเป็นนี้นะครับ ในตัวตรงนี้นะครับ เพื่อดูข่าวสาร ก็ดีนะ ดีนะครับ แล้วแต่เราที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วมาดูด้านล่างนะครับ การสไตล์ของหน้าจอเราจะแบบแบบไหนนะครับ มันก็จะมีแบบมาตรฐาน แบบลิ้นชักนะครับ มีสองอย่าง มาตรฐานกับลิ้นชัก มาตรฐานก็คือว่า อ่า แบบนี้ก็คือเหมือน เหมือน iPhone อ่ะ เหมือนหัวเว่ยอ่ะ ที่มันเลื่อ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 น ไอตัวของ อ่า แอปพลิเคชันมันอยู่อยู่หน้าเดียวกัน มันอยู่อยู่ใน โดยการที่ไม่ต้องกดแล้วเข้าไปเจออีกหน้าหนึ่ง มันก็เลื่อนเอาเลย แบบลิ้นชักก็คือมันจะมีปุ่ม Home มันจะมีปุ่ม Home ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Home ปุ๊บมันจะเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วแต่เราจะชอบ ลายเซ็นบนหน้าจอ แล้วแต่เรานะครับ มันจะไปอยู่บนในนี่ ลายเซ็นบนหน้าจอ เมื่อเราปิด ปิดแล้วกดปุ่ม power ครั้งหนึ่งโดยการที่ไม่ต้องสแกนในมือ มันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของเมนูหน้าจอหลักและ wallpaper นะครับ ว่ามีอะไรบ้างและการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMIN TV ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ผมไทเกอร์ก็จะมาแนะนำตัวของ Huawei emui เก้า เนี้ยให้ครบทุกเมนูนะครับ ติดปัญหาอะไรเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ กดถ้าอันนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ หรือเพื่อนๆบางคนของเพื่อนของเพื่อนมีปัญหาอาจจะแชร์ให้เขาดูได้นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ